เมนูวันนี้อะหยังเจ้าป้อครัว
น้ำพริกกะปิกับทอดไข่ใส่ผักหละ
ทอดไข่ใส่ผักละเนาะโอ้น่ากินขนาดสุกแล้วเนาะผักละ
สุกแล้ว
สุกแล้วเราเอาไปซอยกันเลยเราก็เอามาซอยต่อเนาะ
แม่น
เอามาซอย โอ้น่ากินขนาดเลย ครัวประทีปนี่จัดทอดไข่ใส่ผักละ เจียวไข่ ไข่เจียวชะอมกะ
แม่น
แม่ <laughs> สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
ต้อมกินลำมาแล้วเจ้า วันนี้ต้อมจะจวนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมากิน
น้ำพริกกะปิ
เจ้าวันนี้มากินกับประทีปครัวประทีปของเราเหมือนเดิมเรามาเริ่มกินกันเลยทุกคนหิวข้าวขนาดเราได้ข้าวนึ่งเอาลืมเอาข้าวหุงเนาะ
ข้าวนึ่งมันก็เหมาะไปมันอย่าง
หัวใจเปิ้นนะกะ
อ๋อ
จิ้มก่อน
อ่ะ
อืมเนาะข้าวนึ่งน้ำพริกกะปิมันกู้กับข้าวหุงเนาะตัวใส่ข้าวนึ่งขึ้นเปิ้นเลย อืม อืม อืมเนาะอืมไปพูดมาวางง่ายก็ได้อืมวางหน้าห้องมันจะได้อืมจะได้แบกง่ายก็มักพริกที่อยู่เลยเนี่ยอืมอืมลำเปิงบทเท่าทุกคน มีหน่อต้มตัวอืมพริกเผ็ด
เผ็ดก็
ลำก็
ลำ
ไข่ทอดที่เปิ้นทอด
อืม
มะเขือนี่อ่ะหนุ่มก็อืมคือวันนี้นี่คือลำของแต่เพราะว่าหิวขนาดเนาะ
แม่น
<laughs> น้ำพริกปอว่า
เขาว่าปออยู่มั้ง มั้งเนี่ย
ทอดปลาทูตัวใหญ่ๆสองตัว
อืมต้ม
อืม เดี๋ยวต้ม อืมอยากกินเมี่ยงปลาทูจังเนาะ
อืม
เพราะว่าเขามี น้ำจิ้มตัวปั่นมาแล้วเนาะ
ปั่นไว้ถูกว่า
อืม อืม เหมาะ ทอดไข่ใส่ผักละใส่ชะอมมันเปิงกันที่สุดเลยเนาะ อืม แก กินกันน้อยเถอะตัวเนอะ
ได้อยู่
มือเป็นหมันเหรอ
อืม
ได้แกนหนุ่ม
แก่น้อย
ได้แกนแก่น้อย ตัวล้ำกับผักกระถินจ้ะเหมาะนะ อืม เข้าไปดีหมด กะปินะซื้อมาจากภาคใต้นะไปเที่ยวภาคใต้ไปงานบวชซื้อมาฝากกับน้ำตาลมะพร้าวเอามาตำแซ่บ เหมาะกันเนาะ
เหมาะกับ
อืมเหมาะกับไม่เคยจำแต่เนี่ย อืม น้อย แม่ลงนี่เลย อืม อืม ของมันกู้กันนะ เหมาะ ไม่ขอเขานึ่งผมหน่อยเลยก่อน <laughs> หืม
ตะกี้คือว่านัก
<laughs> เนาะ ก็คือว่าบอกกินข้าวหุง
อืมบอกกินข้าวนึ่งจะกินข้าวหุง
อืม
พอแม่มาเร็วปุ๊บ ขอข้าวนึ่งหน่อย
เหมาะเนี่ย อืม อืม ส่วนมากมันเขาไม่ดิบว่าสุก
มันก็ลำแบบนี้
อืม
ลำคนละอย่าง
อืม
ข้าวดิบนี่กับน้ำพริกลำ
อืม
ถ้าสุกนี่ต้องใส่แกงแคเหมาะ
เอาน้อยๆนะ
อืม
เอาตัวใส่พริกไปตัวน้ำเมาะเผ็ดขนาด
พยายามใส่พริกเดี๋ยวเริ่มเริ่มจางดีนะ
เอ๊ะ
กูตะกี้ก็ใส่โดนไปสองแกน
หน่อต้ม มันมีแหมเมนูนะที่เหมาะกับหน่อต้มอ่ะเปิ้งกัน
อ่าน้ำพริกน้ำปู
อืมน้ำพริกน้ำปู เหมาะ ฝนตกรู้สั่งเก็บผัก ผักกระถินผักอย่างเหมาะเนาะ
มันโป่ง อืมมันโป่งวัว มันงาม ฝนตกอ่ะ
ไปซอกเอาแต่มันหัวเนาะ
อืม
หัวไผ่ หัวไผ่โม
มองผ่านมองสวนเปิ้ลห้อง
ขอไปแล้วนะ
บ้านคนอื่นห้อง
ขอไปแล้วนะ
อืม
ขอว่า
ขอในเนอร์
ฮะ บอก บอกมันอยู่นอกค่ะ มันส่องพอฟ้าพอฝนกัน ในสวนไปกินไม่ได้นะทุกคนในสวนมันอัน มันฝนตกมันแจ้มาเข้ามาได้ มันแก่หน่อย อืม หัวปลาทูนี่ก็เหมาะนะ อืมอืม มีไข่อะ
ก็กินไปแล้ว
มียังตัว
ไม่มีการ บ่อนกินไปก่อนตัว
เอ๊ะอะ มีไข่ปลาทูด้วย อยากกินเมี่ยงปลาทูนะ
อืม เหลือหน้าเดียวแล้วน้ำพริก
อืม เฮ้ยเอามาจะหมดอ่ะ ข้าวหมดอ่ะ ทีข้าวหมด
อืม
อืม เหมาะ ทอดไข่กับหมอเนาะ
เหมาะกับ
อืม อืมอืม ไข่ปลาทู เหมาะ อืม หัวปลาทูของโปรด
มักหอยอ่ะ
เดี๋ยวเราจิ้มมันแหละ อืม เปิ้ลถ้ากินข้าวหนักไปเนอะ
ก็ป้อกินก็กลับไง
นี่ก็ ลามเนี่ย กินข้าวนึ่งเส้นสามปั้นกันนะทุกคน แต่เพิ่งอ้วนได้ไร เนาะ ทอดไข่เสียมคละ ก็ได้แบบเนี้ย อืมมา
เมืองบดีเงี้ย
อืม
เปลี่ยนได้แก่แก่
ไข่ตัว
อืม
ตอนตัวกามอะ ตัวกดลงหน่อย ล่ะเอาเขือ
ต้องกดลงแล้ว <coughs> อันนี้เก็บหน่อย
บีบๆอืม
อันนั้น
สองแก้มเนี่ย เปิ้นยังหูว่าจะได้นมจะได้แก่
แปลว่าอันตัวแก่แก่
อืม ต้องบีบบีบบีบหน่อย
แสดงว่าตัวแก่แก่เปิ่น
ว่าไปเลยว่ามันจะได้รู้เอากันไหนใส่ ให้หูว่ากันไหนแก่กันไหนนุ่มนะ อืม เมนูนี้เหมาะ อืม อืม ครบเลยหมู ผักตัวยังเหลือน่ะ เดี๋ยวนี้ยังรู้ว่ากินผักได้นักขึ้นแล้วมั้ง
อืม
แต่ก่อนนี่คือหมูมากเลยมั้ง อืม ตอนไปละอ่อนอะ
มันจ้อง
มากินเลยอะ
ต้องผักกินแต่ต้องกินเป็นผักซุป
อืม
ไม่ค่อยกินดิบ
ใหญ่มานี่เหมือนจะว่าใหญ่มานี่ตั้งแต่อยู่กับเปิ้ลนี่มั้งกินหมดอืม
แต่ก่อนมันก็กิน
อืม
แต่กินแบบให้นักเท่าไหร่
กินแล้ว
ก็คือเกือบจะอิ่มเลย ด้านเนี้ย
มะเขือเทศ มะเขือส้ม อืม ต้องเอามีดมาปาด มัน กินยากหน่วยหลวง เพิ่มหมดอ่ะ
ฝนตก ฝนตก
เบลนะ
อืม
เอาไปเลย
มันได้ยินเสียงแท้ๆอะ
อืม กินมะเขือนุ่มเนี่ย เอ็นดูเบลกินมะเขือนุ่ม หมดลึงนี่ โอ้เหลือก็น้ำมันเหลือก็อย่างก็แย่มัน เหลือพริกกับอัน อะไรเนาะ เหรอ มะเขือพวงอะไรเนาะ มะแขวง
อิ่ม
อิ่ม มะเขือม่วงกินก่อน
กินอยู่
เผ็ด เมนูนี้คือเหมาะมากๆถ้าฮื้อดีนะถ้ากินได้นักกว่านี้ข้าวสวย ข้าวหุงมันจะกินได้ นักกว่านี้ข้าวนึ่งมันกาดนะ
มันแน่น
มันแน่น เหมาะ อืมเป็นผักสดนักๆร่างกายจะได้แข็งแรงเรือทำย่างที่ตัวบักกินก็คือหอมเนาะ
อืม
หอมแดง
ถ้าเป็นซอส
กับหอมหอมใหญ่
ถ้าเป็นซอสบอกกินเลย
เนาะ
เต็มปากหมด
อืม เหลือ เอาไปกินมื้อแมลงต่อปลาทู กินไปคนละเกิ่งตัว เป็นนักที่พัก จะได้บะเขือเทศ
มันอิ่มแล้วโอ๊ย
คืออะไร มันอิ่มแล้วโอ๊ยโอ้กุ้งแห้งกุ้งหยัง ใส่ครบสูตร อืม เหมาะ
เผ็ดเหมือนกันเนอะ
อืม เผ็ด
พริกแดงกับพริกแดงหน้าบ้าน
ทุกคนอิ่ม กัดต้องขนาดเนาะ กัดขนาดแล้วก็วันนี้ต้อมกับครัวประทีปคนที่ทอดไข่ใส่ผักหลาขอตัวลาไปก่อนเพียงที่อีฝากกดไลค์
ครับกา กดแชร์
กดติดตามเป็นกำลังใจให้ต้อมกับทีปตัวนะเจ้าวันนี้บ๊ายบาย